สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวมอเตอร์ตัวนี้ครับ สั่งมาครับ จาก Lazada ครับผม ตัวนี้เห็นเขาเขียนสเปคบอกว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แต่ดูจาก มอเตอร์แล้ว ดูจากสายไฟแล้วน่าจะประมาณ แปดร้อย วัตต์ได้อยู่ครับ กำลังแรงมากเลยครับ กินกระแสน้อย น้อยมาก ใส่ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ บิดสุดกินไฟแค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์เองครับ ใส่กล่องตัวนี้ครับ กล่องมอเตอร์ตัวนี้ครับ มอเตอร์ตัวก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำ ที่ยึดมอเตอร์ขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ ทำตัวนี้มาครับ ใช้ฟาสมาตัดครับ แล้วก็ไปขึ้น เครื่องพับครับ ไฟพับ ขึ้นเครื่องพับก็ตัวนี้ก็เจาะรูฟาสมาครับ ฟาสมาเจาะ วัดขนาด เขียนแบบแล้วก็ตัดได้เลยครับ แล้วก็ไปพับมา รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ความยาวมอเตอร์ จากนี่ฮะนี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล ประมาณนี้ครับ ความกว้างของมอเตอร์ก็ ไม่รวมตัวนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ สิบสอง เซน ถ้ารวมตัวนี้ก็ประมาณ สิบสี่ เซน ประมาณนี้ครับผม แกนที่ผมใส่มาเป็น เหล็กสามมิลครับ เหนียวรอชมรถคันใหม่ของผมด้วยนะครับ จะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ เพิ่งขึ้นโครงขึ้นอะไรเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมสั่งมาราคาพันแปดครับ พันแปดร้อยบาท ใหญ่ดีครับ สายก็ใหญ่ครับ โต สายโตเลยครับ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย เท่ากับมอเตอร์ตัวก่อนของคุณเลย หรือว่าจะใหญ่กว่าอีก สายมอเตอร์ ใหญ่ ใหญ่เลย เดี๋ยวจะบิดให้ดูครับ รอบให้ดูเลยครับผม วัดรอบได้ นี่ครับ กล่องตัวนี้ไม่ใช่สายเวฟ ถ้าสายเวฟเนี่ยจะเงียบเลยมอเตอร์ครับ ไม่มีเสียงเลย เดี๋ยวจะทดลองกับกล่องแดงคลิปหน้าครับ ว่าเสียงมันจะเงียบไหม สุดยอดเลยครับ ความร้อนไม่มี ไม่มีเลยครับ เย็นเลย ผมเล่นตั้งนานแล้ว เพิ่งมาถ่ายคลิป บิดเล่นตั้งแต่ สามทุ่ม ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าๆแล้ว สามทุ่มยี่สิบแล้ว เล่นมาเกือบยี่สิบนาที บิดเล่น ก็ไม่ร้อนครับ ปกติ เพราะว่ามันกินกระแสน้อย แรงบิดสูงมากเลย ก็ประมาณนี้ครับผม